โมดิโอลาเฟซิลา
อุ้ยเป็นไง ของเปลี่ยนไปแล้วเห็นเปล่า
โมดิโอลาเฟซิลา
อ้าวอ้าว
ให้ผิดหรือเปล่า
ทำไมไม่เปลี่ยนอ่ะ
โมดิโอลาเฟซิลา ฮันนี่ฉันขอโทษ
เจนนี่ นี่เธอแกล้งฉันเพราะเธอโกรธตอนนั้นที่ฉันแกล้งเธอใช่ไหม
ครูช่วยฮันนี่ได้ไหมคะหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ก็แค่ท่องคาถาย้อนหลังไง แต่ที่สำคัญนะ ต้องมีพลังจิตให้แน่วแน่ ทำได้ไหม
ค่ะ ฮันนี่ ให้โอกาสฉันหน่อยสิ ฉันอยากทำให้หน้าเธอกลับมาสวยเหมือนเดิม
ไม่ต้องทำมาเป็นพูดดี ฉันรู้นะว่าเธอทำไม่ได้หรอก
ไม่ลองจะรู้หรอฮันนี่ เธอแค่ยืนเฉยๆแล้วหลับตานะ
โอเค ลองดูก็ได้ แต่ว่าถ้าเธอทำไม่ได้ไม่ต้องมาพูดกันอีกนะ
โมลาฮิโตะลาฮิตะ ฮันนี่หน้าเธอกลับมาสวยเหมือนเดิมแล้ว ว
เฮ้ยขอบคุณนะ ขอบคุณนะขอบคุณมากเลย
ไม่เป็นไร
เจนนี่ ในที่สุดเธอก็ทำได้ นี่ถ้าผมยื่นมือเข้าไปช่วยตั้งแต่ที่เจนนี่เข้ามาขอร้อง ผมก็คงไม่ได้เห็นความสามารถของเจนนี่ในตอนนี้
ครูก้องทำถูกแล้ว ที่ให้เด็กรู้จักแก้ปัญหาด้วยตัวเองก่อน ฉันขอชื่นชมค่ะ
ขอบคุณมากครับ
วัยเด็กเป็นวัยที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับการเรียนรู้ ไม่เว้นแม้แต่แม่มดเด็กๆ ตอนนี้ทั้งฮันนี่และเจนนี่ได้เรียนรู้เรียบร้อยแล้วว่า เราสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการมีสติและการมีปัญญา ดังนั้นความสงบจึงกลับมาคืนสู่โรงเรียนนิรมิตมนตราอีกครั้ง
เสกเสกเสกคาถาเป่าไร้มือที่เธอ ให้เธอเคลิ้มให้เธอเพ้อละเมอเพียงชื่อฉัน เสกเสกเสกคาถาเป่าไร้มือทุกวัน เธอน่ารักและอยากผูกพันกับหัวใจเธอ
ฮวงจุ้ยหมายถึงสภาวะแวดล้อม หรือการอยู่อาศัยให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม ในคติของชาวจีน มีลักษณะใกล้เคียงกับสถาปัตยกรรมศาสตร์ ที่อาศัยเกี่ยวกับสภาวะแวดล้อม ของทางโลก หมายถึงสภาพแวดล้อมของน้ำและสภาพแวดล้อมของลม ก็เช็คธาตุตามปีศาจนักเกิดของคนในบ้าน
ทำให้ตื่น
พิจารณาธาตุประจำตัวเพื่อจะวางองค์ประกอบให้เหมาะสม ในการดูฮวงจุ้ย ในการดูศาสตร์และธาตุทั้งห้านั้น ก็ต้องแล้วแต่ตามปีศาจนักเกิด ของคนในบ้าน พิจารณาพระธาตุประจำตัวเพื่อวัดองค์ประกอบให้เหมาะสม ศาสตร์นี้อาจจะยากออกไปสำหรับเด็กๆ เพราะว่าสมัยนี้ มันมีซินแสหรือมีการหลอกลวง มาอย่างมากมาย ครูคิดว่าพวกเราต้องควรใช้สติ คิดวิเคราะห์อย่างงมงาย อย่าเชื่อใครง่าย
กาแฟ1,000 มิลลิกรัม
สมัยนี้มิจฉาชีพมาเยอะ อาจจะแฝงมาในคราบหมอดูและซินแส ฮวงจุ้ยอาศัยหลักการไหลเวียนของพลังงานโลก ได้แก่ธรรมชาติของลมและธรรมชาติของ
พ่อ พ่ออย่ากดส่งเขาพ่อ พ่ออย่า พ่อ อย่าพ่อ พ่ออย่า พ่อ
ครูบาน
ครูบานเย็น
ครูบานค่ะ จอนเขาวับหายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
จอนหายไปไหน